เนื่องจากว่าจังหวัดเรามีมาตรการที่สำคัญก็คือ หากว่าคนต่างจังหวัดเข้ามาเนี่ยถ้ามาวันเดียวกลับได้ แต่ถ้าคนต่างจังหวัดเข้ามา แล้วจะต้องมาอยู่พักอาศัยกัก 14 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงตั้งด่านตามกรอบชายแดนของเรานะฮะที่นครไทยนะฮะที่จะเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างด่านซ้ายเลยนะฮะแล้วก็มีจากเพชรบูรณ์มาก็จะมาเจอที่แยกบ้านแยงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมทั้งชาติการด้วยนะฮะถ้าเข้ามาก็มาเจอที่บ้านแยงด้วยนะครับแต่ชาติการเนี่ยก็จะมาจากทองแสนขันนะจากทางอุตรดิตถ์จากทางเหนือคนที่เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยนะถ้าเข้ามาทำธุระเราก็จะพอถึงด่านเนี่ยเราจะคัดกรองเลย ชื่อนามสกุลนะฮะจะไปไหนอย่างไร เข้ามาจังหวัดวันเดียวให้มันเข้าได้เราบันทึกไว้ แล้วเราจะออกบัตรให้ว่าเข้ามาจังหวัดวันเดียวนะฮะแล้วต้องออกถ้าไม่ออกเราพบเราก็จะกัก 14 วันนะครับสำหรับคนที่ต้องมาพักในจังหวัดนะฮะคนต่างจังหวัดที่จะมาพักในจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราจะจัดโรงแรมไว้ให้นะครับเพราะว่าโรงแรมของเราเนี่ยจะไม่มีบุฟเฟ่ต์ฮะต่างคนต่างอยู่และจะมีอาหารให้ตามห้องนะท่านจะอยู่กี่วันก็ได้ ท่านต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะครับเป็นที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ทุกด่านนะฮะคือทางโป่งแคนะฮะก็จะต้องถ้าจะไปทางจะออกอีสานเนี่ยก็ต้องมาผ่านชาติการนะฮะ เชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่พะเยาน่านก็ต้องมาเจอที่ท่างามนะครับ จากท่างามนะครับ ส่วนทางสันติบันเทิงนี่ก็จะมาจากตาคีพิจิตรนะนครสวรรค์พิจิตรนะฮะแล้วมาที่สันติบันเทิงนะฮะส่วนบ่อทองเนี่ยก็มาจากนครสวรรค์กำแพงเพชรที่จะเข้าทางบางระกำนะฮะสำหรับแยกเทศบาลเนี่ยก็เป็นด่านที่กันคนเข้าทาง พื้นที่เส้นทางรองนะจากลานกระบือเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้น 10 ด่านของเราเนี่ยนะครับ ข้อที่ 1 คือคนต่างจังหวัดเนี่ยมาได้วันเดียวและกลับนะเราก็จะจดบันทึกให้เราจะวัดอุณหภูมินะฮะถ้าอุณหภูมิท่านเกินนะเสี่ยงเนี่ยเราจะต้องดูแลท่านจนกว่าเราอาจจะต้องกักท่านนะฮะเพราะว่าอาจจะท่านอุณหภูมิเกิน 37 มีน้ำมูกเจ็บคอเงี้ยเราสอบถามอาการแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องให้ท่านเนี่ยเข้าส่งท่านไปดูแลรักษานะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการของด่านของเรานะฮะ คือเข้ามานะฮะเราก็จะคัดกรองทันทีนะฮะมาวันเดียวมาได้แล้วต้องกลับนะถ้ามาหลายวันก็ต้องอยู่ในโรงแรมที่เราดูแลให้ แต่ถ้ามาเลยก็กัก 14 วันนะฮะ สำหรับด่านอำเภอชาติการเนี่ยนะฮะบองแคบ้านบ่อโพ บ้านแยงท่างามเนี่ยมอบท่านรองเกียงวิทย์เป็น single command นะครับบริหารจัดการทั้งหมดอำนาจสั่งการเพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพนะฮะสำหรับด่านนะฮะบางกระทุ่มพรหมพิราม นะฮะบางระกำเนินมะปรางนะครับ อันนี้ มอบท่านรองไพบูลย์นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะได้ดำเนินการสำหรับการคัดกรองในด่านชายแดน เพราะว่าขณะนี้มันวิกฤตนะฮะถ้าเราไม่ยับยั้งป้องกันโควิด -19 เนี่ย เรายับยั้งไม่ให้คนเราเนี่ยไปแพร่เชื้อที่อื่น ถ้าคนเราเป็นนะครับและเราก็ต้องยับยั้งคนที่อื่นเนี่ยไม่ให้มาแพร่เชื้อที่เราครับก็ขอความเห็นใจจากพวกเราด้วยนะฮะอาจจะหนักนิดเบาหน่อยอาจจะรถติดหน่อย ก็ขอให้พวกเราอดทนนิดนึงนะครับเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาตินะฮะ ครับทุกมาตรการที่จังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็น เรื่องที่เราจะดูแล save พิษณุโลกให้มีความปลอดภัยจากโควิด -19 ไม่ได้มีสิ่งอื่นใดที่จะทำให้ท่านพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับผลกระทบกระเทือนนะฮะจากการกระทำของเราทั้งสิ้นนะครับต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกภาคส่วนทุกฝ่ายด้วยครับขอบคุณมากครับ